สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สุผู้สุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ่อ The Jack Channel นะครับผม วันนี้นะครับเข้ามาอยู่ที่ สวนนะครับหญ้าไนท์ นะครับเพิ่งปลูกไปได้ประมาณสัก เดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ผมตอนแรกนะครับ ปลูกไปแล้วก็ เอ่อ เกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ เนื่องจากนะครับใช้รถปั่น ใช้รถปั่นวันนี้อาจจะลงลึกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าเป็นจั่งใด เออแถวๆนี้ ยังบ่มีเพราะว่าพันธุ์หญ้าบ่ได้ใส่ <laughs> แต่ว่ารถปั่นมา อันนี้เอามาสามเอานำนะครับ พี่น้องครับ สามเอานำสามไม้พร้อมซื้อ มาปลูกนี่ครับ ปลูกเกิดเป็นหย่อมอยู่นะครับผม อันนี้คือตอแรกนะครับทุกคนนี่ครับก็เขาก็สิเกิดประมาณนี้ครับ นี่คือหญ้าในนะครับเขาก็สิเกิดเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกอเต็มๆนะครับนี่ เขาก็สิบ่ได้เลื่อยคือหญ้าแพงโกลานะครับพี่น้องครับ ก็สิเกิดเป็นกอนะครับผม เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้ตัดนะครับอีกสักสิบสิบกว่าวัน สี่สิบวันนะครับ น่าจะได้ตัด นี่ครับประมาณนี้ นะครับกอเขาจะสิเกิดประมาณนี้นะครับหญ้าใน ตอแรกเนาะ เอ่อเขาเจ้านี่เกิดเกิดอยู่โคนจั่งซี้ครับพี่น้องครับนี่สังเกตนะครับ อันนี้เอามาใส่ใหม่นะครับพี่น้องนี่ ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าหญ้าอยู่ หญ้าเก่า <laughs> หญ้าแก่ นะครับเพิ่งจะมาใส่ เทื่อแรกนะอันนี้ปลูกใหม่นะครับ นี่ข้อดีข้อเสียนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้าว่าข้อดีข้อเสียเป็นจั่งใดกับ เอ่อเอารถปั่นนะครับกับ ใส่ ยำเอาธรรมดานะครับ อันอันนี้ นะครับเอาใช้ย่ำเอาอันเหยียบเหยียบเอาเนาะพี่น้องครับนี่ลง อย่าอย่าให้ลงลึกนะครับ ถ้าลงลึกบ่บ่เกิดบ่ขึ้นหญ้าแพงโกลานะพี่น้อง นะครับ ฝั่งนู้นอาจจะเกิดเยอะอยู่นะครับ อันส่วนมากนี่ก็หญ้า ตอนเกิดใหม่ๆแฮ่งบ่บ่หลายประมาณบ่หลายส่ำนี้นะครับ เพราะว่า เขาบ่ทันแตกนะครับ คิดหนักเลยเพราะว่า เจ้าของโอ้ใช้วิธีผิด เนี่ยแต่ว่าเขาก็พยายามเกิดแบบ เป็นกอนะครับนี่เป็นกอเยอะอยู่ อีกสักสิบห้าวันถึงจะตัด ตรงที่เกิดหลายก็เกิดหลายนะครับ นี่เป็นกอนะครับพี่น้องครับ เกิด เยอะ นะครับ ฝั่งนู้นนะครับนี่คือนี่คือตอแรกนะครับ ทุกคน หญ้า ส่วนมากอันนี้คือหญ้าหญ้าพื้น หญ้าเก่าหญ้าเดิมเพิ่นเกิดหลายนะครับ เราก็ ตอแรกตอสองตอสามพู้นล่ะเพิ่นว่านะครับ ถึงจะแบบเริ่มเยอะนะครับ เดี๋ยวพามาเดินมาดูฝั่งนี้นะครับทุกคน นะครับ ส่วน เอ่อฝั่งนี้เกิดหลาย เพราะว่า เอาหญ้าลงฝั่งนี้แล้วมัน สแมน นี่ครับ เกิด อันนี้หญ้าไนนะครับ มีแต่หญ้าไนได้ประมาณสักไม้บรรทัดหนึ่ง นะครับ ก็ที่เป็นลำอ่อนๆนะครับพี่น้อง ลำอ่อนๆก็สิได้ ทยอยตัด ฝั่งนู้นนะครับถึกน้ำก็เจ้าก็สีอ่อนสีอัวเนาะเขาเอิ้นว่า ภาษาอีสานบ้านเฮามันสีอัวน้ำ เอาปุ๋ยใส่แล้วนะครับ เอาปุ๋ยใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับบ่ค่อยถึกน้ำปานใด ใบก็สิเป็น เขียวๆแหน่จักหน่อย คนละสีกันเลยกับ กับถึกน้ำนะพี่น้อง อันนี้นะครับ อันนี้ก็หญ้าไนเหมือนกันนะครับกอกำลังนี่ครับก็จะเกิดเป็นกอจั่งซี้ นะครับ นี่ ครับเกิดเป็นกอนะครับ นี่ได้ประมาณสัก สามสิบ วันนะครับ ส่วนมากหญ้า นะครับผม หญ้าพื้นยังเกิดหลายอยู่นะครับรออีกสักนิดที่แรกว่าสิตัดนะครับ แต่ก็เลยว่ารอ รอให้หน่อที่เขากำลังเกิดนะครับ เกิดขึ้นก่อน สัก สี่สิบห้ามื้อจั่งสิตัดนะครับผม นี่ครับ กำลังสิเริ่มทยอยแตกออกมานะครับ ทยอยแตกกอนะครับผม กอ ฟังพูดหญ้าตัวสีนะครับไปถ้า ให้งัวเล็มนะครับ ส่วนน้องคอกวัวนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพามาเบิ่งนะครับหญ้าไนนะครับ ผู้ใดที่สนใจ นะครับ ให้มือใหม่ผู้ที่อยากปลูกเนาะพี่น้องครับ คือแจกเรื่องสักนี่แหละผู้อยากปลูกใหม่คือกันนี่ครับ ถ้าแบบเกิดเยอะๆน่าจะสวย สวยงามคือกันนะครับผม เพื่อนบอกว่าเป็นทางเลือกดีอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อยากปลูกหญ้า นะครับลดต้นทุนนะครับหญ้าไนนะครับ ตอบโจทย์ นะครับ อาจจะตอบโจทย์ถ้า เอ่อมันเกิดหลายเนาะพี่น้องครับแต่ว่านี่ก็บ่ทันเกิดหลายก็ต่อสองต่อสามพุ่นละเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเนี่ยกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ